BITE SITE รถไฟฟ้าสายสีเหลือง เส้นทางเชื่อมสู่กรุงเทพตะวันออก ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาคนกรุงเทพ เริ่มทดลองเดินทางฟรีด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง และมีการกล่าวถึงรถไฟฟ้าสายนี้อย่างมาก ในฐานะที่เป็นรถไฟฟ้าสายใหม่ของกรุงเทพ โดยเส้นทางนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสำคัญ ที่เชื่อมต่อการเดินทางของคนกรุงเทพจากย่านบางกะปิหัวหมากศรีนครินทร์จนถึงสำโรง รวม 23 สถานี และเป็นระบบขนส่งที่ทะลวงปัญหาการจราจรที่ติดขัดสะสมมานานกว่า 2 ทศวรรษ จนคนกรุงเทพเรียกย่านลำสาลีว่าลำสาหัสมาแล้ว รู้จักรถไฟฟ้าสายสีเหลือง โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเริ่มต้นดำเนินการโดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร สนข.ในช่วงปี 2550 ถึง 2554 เดิมแบ่งเป็น 2 ช่วง คือช่วงรัชดา ลาดพร้าว พัฒนาการ และช่วงพัฒนาการ สำโรง และการไปเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงในปัจจุบัน ซึ่งเริ่มทดลองให้บริการแล้วตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมีทั้งหมด 23 สถานี ระยะทางรวม 30.4 กิโลเมตร วงเงินลงทุน 51,810 ล้านบาท โดยรถไฟฟ้าสายนี้ครอบคลุมพื้นที่สำคัญของโซนกรุงเทพตะวันออก เริ่มต้นจากสถานีลาดพร้าว เชื่อมต่อไปยังหัวหมาก บางกะปิ ลำสาลี พัฒนาการ ศรีนครินทร์ จนไปสุดสายที่สำโรง จังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นรถไฟฟ้าสายแรกของไทยที่เป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยว ขณะที่ผู้ใช้บริการหลายคน ให้ชื่อเล่นกับรถไฟฟ้าสายนี้ว่าน้องเก๊กฮวย มาจากสีเหลืองที่น่ารัก ซึ่งเป็นสีของรถไฟฟ้าและขบวนรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเชื่อมชีวิตคนกรุง กรุงเทพตะวันออก รถไฟฟ้าสายสีเหลือง เชื่อมการเดินทางสู่พื้นที่สำคัญโซนกรุงเทพตะวันออก ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีโครงการศูนย์การค้าขนาดใหญ่ หมู่บ้านจัดสรรธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กำลังปรับโฉมรับการมาของรถไฟฟ้าสายนี้ อาทิ สถานีบางกะปิ สถานีดังกล่าวมีเดอะมอลล์บางกะปิที่กำลังปรับโฉมใหม่เป็นเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ เปิดให้บริการเป็นทางการในปลายปี 2566 และพื้นที่ใกล้ๆกันยังมีห้างตะวันนา และห้างอื่นๆรวมถึงแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพื้นที่การค้าที่อยู่คู่กับย่านบางกะปิมาอย่างยาวนาน สถานีกลั่นตัน สถานีดังกล่าวมีธัญญาพาร์ค ศูนย์การค้าสีเขียวของกลุ่มธนิยะ สถานีสวนหลวงร.9 สถานีดังกล่าวมีห้างใหญ่ถึง 2 ห้าง คือซีคอนสแควร์ และพาราไดซ์พาร์ค รวมถึงตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ ซึ่งอยู่ใกล้กับซีคอนสแควร์ นอกจากนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองยังเชื่อมต่อการเดินทางรถไฟฟ้าสายต่างๆ ตั้งแต่สถานีลาดพร้าว เชื่อมรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีหัวหมาก เชื่อมรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ และรถไฟทางไกลสายตะวันออกที่สถานีรถไฟหัวหมาก และสถานีสำโรง ซึ่งเป็นปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สถานีสำโรง นอกจากนี้ยังมีรถไฟฟ้าสายสีอื่นที่จะตามมาอีกในอนาคต อย่างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ที่จะเชื่อมต่อกับสายสีเหลืองที่สถานีแยกลำสาลี 3 กรกฎาคม 2566 เปิดบริการเต็มรูปแบบ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเปิดให้บริการแล้ว 22 จาก 23 สถานี ตั้งแต่สถานีภาวนาจนถึงสถานีสำโรง และเปิดให้ทดลองใช้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ข้อมูลณวันที่ 17 มิถุนายน 2566 และตั้งแต่ 19 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป จะเปิดทดลองใช้สถานีลาดพร้าว ซึ่งเป็นสถานีต้นสายของรถไฟฟ้าสายนี้ และเป็นการเริ่มทดลองการให้บริการทั้งระบบครบ 23 สถานี จากนั้นจะทยอยขยายเวลาทดลองให้บริการ จนกระทั่งวันเปิดให้บริการเต็มรูปแบบจะเปิดให้บริการตามเวลาให้บริการรถไฟฟ้าสายอื่นคือ 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาของทุกวัน และเริ่มจัดเก็บค่าโดยสาร ซึ่งเบื้องต้นมีข้อมูลว่าอัตราค่าโดยสารจะอยู่ที่ 15-45 บาท ทางนี้ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการ ในช่วงเริ่มให้บริการเต็มรูปแบบ ขณะที่บัตรโดยสารสำหรับการเข้าออกรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสามารถใช้ได้ทั้งบัตรและบิต และซื้อตั๋วเที่ยวเดียวหรือใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิต วีซ่า และมาสเตอร์การ์ดที่มีสัญลักษณ์ Contactless ก็ได้ ซึ่งเป็นบัตรเครดิตสามารถใช้ได้ทุกธนาคาร ส่วนบัตรเดบิตณวันนี้ยังสามารถใช้ได้แค่ธนาคารกรุงไทย และธนาคาร UOB รวมบัตรเดบิต TMRW ส่วนค่าแรกเข้าที่เป็นหนึ่งในความกังวลของผู้คนสำหรับการจ่ายค่ารถไฟฟ้า แต่ละครั้งนั้น ดร.พิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อดีตกรมการขนส่ง ทางรางอธิบายว่าการชำระค่าโดยสารด้วยการใช้บัตร EMV จะเป็นทางเลือกให้ประชาชนในการลดค่าใช้จ่ายจากค่าแรกเข้า หากต้องการเปลี่ยนระบบรถไฟฟ้าระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินประมาณ 15 บาท และหากประชาชนเดินทางด้วยรถไฟฟ้าทั้งขาเข้า ขาไปและขากลับ จะสามารถลดค่าภาระค่าใช้จ่าย ค่าแรกเข้าประมาณ 30 บาทต่อวัน หรือประมาณ 600 บาทต่อเดือน อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าหรือความเคลื่อนไหว เพิ่มเติมทีมงานประชาชาติธุรกิจจะนำมาอัปเดตให้ทราบและสรุปฟังให้ชัดๆอีกครั้ง ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจ ออนไลน์ ประชาชาติ .net